เสือดาวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้โผล่อวดโฉมกลางถนน วันแรกที่ปิดการท่องเที่ยวค่ะ ถือเป็นการตอกย้ำความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่ามรดกโลกแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้เผยแพร่ภาพสุดหายาก เป็นภาพเสือดาวสัตว์ป่าคุ้มครองที่ปรากฏตัวออกมาอวดโฉม อยู่บริเวณกิโลเมตรที่ 14 บนถนนด่านสามยอดหน่วยบ้านกลาง ซึ่งนายพงศักดิ์กันทุกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานประจำหน่วยบ้านกลาง สามารถถ่ายภาพเอาไว้ได้เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานบอกว่าวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานั้นเป็นวันแรกของการปิดการท่องเที่ยวเขาพะเนินทุ่งและบ้านโป่งลึกบางกลอยก็พบการปรากฏตัวของเสือดาวให้เห็นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของความสมดุลตามห่วงโซ่อาหารสะท้อนความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่ามรดกโลกโดยจากภาพที่บันทึกเอาไว้ได้นะคะก็จะสังเกตเห็นว่าเสือดาวออกมาเดินบนถนนในลักษณะที่ไม่มีอาการหวาดระแวงเลยค่ะเดินอย่างสบายใจค่อยๆเดินจากชายป่าฝั่งหนึ่งแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอความร่วมมือประชาชนนักท่องเที่ยวถ้าหากพบเห็นเสือดาวในพื้นที่ป่าควรเว้นระยะห่างและไม่เข้าไปใกล้หรือว่ารบกวนนะคะเพราะว่าอาจทำให้พวกมันคุ้นเคยกับการเข้าใกล้คนและอาจจะนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่คาดคิดได้ค่ะ
คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ